สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23 Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุงแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ หลังจากที่ดูการก่อนหน้านู้นนะคะ เหมือนว่า NBA เนี่ยจะกลับเข้าสู่ยุคคู่หูดูโอนะคะ เราเห็นคู่หูดูโอมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น lebron james กับแอนโทนีเดวิส james harden กับรัสเซลเวสต์บรูคค่ะ หรือว่าจะเป็นพอลจอร์จกับคาวายเลเนอร์ดแต่เมื่อไม่นานมานี้เองค่ะ ตุนรู้สึกค่ะว่าแค่คู่หูดูโอเนี่ยไม่พอละ
ไม่พอ
NBA เนี่ยกลับไปเป็นยุค Big 3 อีกครั้งนึงค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาพูดคุยกันค่ะ ว่าในฤดูกาลที่จะถึงเนี่ยค่ะ มี Big 3 ไหนบ้างที่ติด Top 5 ของ 23 Mania ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ โอ้โห ตื่นเต้นมากคอนเทนต์วันนี้ขอไลค์ด้วยนะคะ ขอ sub ด้วยค่ะ เรามาเริ่มกันที่อันดับ 5 ก่อนเลยนะคะ นั่นก็คือทีม Miami Heat ค่ะ และ Big 3 ของพวกเขาเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือจิมมี่บัตเลอร์ บาม อเดบโย แล้วก็คายลาวรี่ค่ะ
ถ้าเกิดพูดถึงบรรดา Big 3 ที่มีเกมรับดีที่สุดในบรรดา Big 3 ที่เราจะพูดถึงในวันนี้เนี่ยนะครับขอยกให้กับ Big 3 ของ Miami Heat เนี่ยแหละครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งที่พวกเขาได้คายลาวรี่เข้ามาร่วมทีมเนี่ยย้อนกลับไปในตอนที่จิมมี่บัตเลอร์เข้ามาร่วมทีมกับ Miami Heat ใหม่ๆเนี่ยเขาใช้การเล่นเกมรับนำทางเนี่ยแหละครับแล้วก็ค่อยๆ ปรับตัวเข้าสู่ Miami Heat ได้แบบสบายๆเลยครับเช่นเดียวกันแม้แต่ตัวของจิมมี่บัตเลอร์เองเนี่ยเขายังบอกเลยนะครับว่าคายลาวรี่เนี่ยคือคนของ Miami Heat แบบเต็มตัวเลยครับทั้งๆที่ทั้งสองคนนี้เนี่ยยังไม่เคยเล่นร่วมกันมาก่อนเลยครับเคยแต่ต่อสู้ร่วมกันแต่เขารู้ดีว่าคายลาวรี่เนี่ยมีศักยภาพในการเล่นแบบไหน ความทุ่มเทในสนาม ความทุ่มเทในการซ้อม การเล่นเกมรับทุกอย่างของคายลาวรี่เนี่ยคืออยู่ในระดับที่จิมมี่บัตเลอร์เนี่ยเขา happy มากๆ พูดง่ายๆเนี่ยนะครับคายลาวรี่เข้ามาปุ๊บเนี่ยลงตัวกับวัฒนธรรมขององค์กรไมอามี่ฮีทแบบสบายๆเลยครับ ในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเราน่าจะได้เห็นการเล่นเกมรับแบบบ้าคลั่งของ Big 3 Miami Heat ครับไม่ว่าจะเป็นอย่างจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยจอมขโมยนะครับในฤดูกาลที่จบไปเนี่ย 2.1 ครั้งต่อเกมคายลาวรี่เนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าเขาคือการ์ดจอมดักแท็กเลยนะครับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยลุยเข้ามาเนี่ยเขาไปยืนดักใจนี่ไม่มีกลัวเจ็บเลย ดักปุ๊บได้ฟาวล์เกมบุกทันที แบม อเดบโยก็ยังเป็นอีกหนึ่งคนนะครับอยู่ในหัวแถวของลีกที่ช่วยการเล่นเกมรับการ rebound ได้เป็นอย่างดีครับข้อเสียอย่างหนึ่งครับของคายลาวรี่นั่นคืออายุที่มากขึ้น การเล่นเกมบุกของเขาอาจจะไม่ได้เด็ดขาดเหมือนสมัยแรกๆที่เขาฟิตๆเนี่ยนะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดใน Big 3 ทั้ง 3 คนนี้เนี่ยคายลาวรี่เป็นคนที่ยิง 3 คะแนนดีและก็สม่ำเสมอที่สุด การเล่นบทบาทต่างๆของพวกเขาครับจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยคือผู้เล่นที่ทำคะแนนมากที่สุดใน Big 3 นี้นะครับ 21.5 แต้มต่อเกม รองลงมาคือแบม อเดบโยแล้วก็เป็นคายลาวรี่ดังนั้นทั้ง 3 คนนี้เนี่ยมีบทบาทมีการเล่นที่แบบลงตัวโดยที่ไม่ต้องปรับอะไรกันมากมายครับเรามารอติดตามชมครับไมอามี่ฮีทนำโดย Big 3 ทั้ง 3 คนนี้สนุกแน่นอนครับวงนอกมีดันแคนโรบินสัน เกมรับมีเพิ่มเติมมี PJ Tucker แบบนี้มีมาคีฟมอริสเรียกว่าโอ้โหทีมไหนก็ตามครับที่จะเจอกับไมอามี่ฮีทในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยเหนื่อยแน่นอนครับ
อ่าฮะ อืม ระดับ All Star ทั้ง 3 คนเลยค่ะ นอกจากวงนอกเนี่ยมีดันแคนโรบินสัน และเนี่ยอย่าลืมนะคะ ทัพสำรองเนี่ยยังมีวิกเตอร์โอราดิโปอีก
ใช่
ถ้าเกิดทั้ง 3 คนนี้นะคะ เล่นเข้าที่ลงตัวกันเนี่ย โอ้โหไมอามี่ฮีทค่ะ เป็นอีกทีมหนึ่งเนี่ยร้อนแรงแล้วก็น่ากลัวมากๆ เราไปต่อกันที่อันดับ 4 เลยค่ะ นั่นก็คือ Golden State Warriors นะคะ Big 3 ทั้ง 3 ของเขาเนี่ยแน่นอนค่ะ Stephen Curry Klay Thompson แล้วก็ Draymond Green ค่ะ
พอพูดถึง Big 3 Golden State Warrior ครับ เชื่อว่าเป็น Big 3 ที่แฟนบาสทั้งโลกเนี่ยเฝ้ารอคอยการกลับมาของเคลย์ทอมสันครับ ตัวของเคลย์ทอมสันเนี่ยบาดเจ็บหนักนะครับ อย่างที่พวกเรารายงานในห้องข่าวครับไม่ว่าจะเป็นเอ็นไขว้หน้าฉีก หรือว่าจะเป็นเอ็นร้อยหวายฉีกก็ตามบ๊อบไมเออร์ผู้บริหารของทีมเนี่ยเขาออกมาบอกแล้วนะครับว่าในช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้เห็นเคลย์ทอมสันครับอาจจะกลับมาในช่วงเดือนพฤศจิกายนหรือว่าอย่างแย่ที่สุดก็คือช่วงกลางธันวาคม ดังนั้นครับการรอคอยการกลับมาของเคลย์ทอมสันเลยทำให้ Big 3 ของพวกเขาเนี่ยหล่นมาอยู่ในอันดับ4นะครับหลังจากที่เคลย์ทอมสันกลับมาเนี่ยยังต้องมารอดูผลงานด้วยนะครับว่ากลับมาจากการบาดเจ็บแล้วจะมีผลงานเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่ทำให้อันดับของพวกเขาเนี่ยหล่นมาอยู่ในอันดับ 4 แต่ในการเล่นภาพรวมทั้งหมดพวกเราแฟนบาสทั้งโลกก็เห็นแล้วนะครับว่าเขาทั้ง 3 คนนี้เนี่ย
ค่ะ
เล่นอยู่ด้วยกันมายาวๆเลยครับเรียกว่ามองตาก็รู้ใจแล้วว่าควรจะต้องส่งแบบไหน ควรจะต้องวิ่งแบบไหนเดี๋ยวจะได้แต้มเดี๋ยวจะได้บอลเดี๋ยวจะได้ยิง 3 คะแนนสบายๆง่ายๆเลย Big 3 ทั้ง 3 คนนี้เนี่ยรู้ใจกันดี ถ้าเกิดเคลย์ทอมสันกลับมาแล้วไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเล่นงานซ้ำสองเนี่ยนะครับพวกเขาดีไม่ดีเนี่ยนะครับอาจจะพุ่งพรวดไปอยู่อันดับ 2 ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับ Big 3 ในภาพรวมเคลย์ทอมสันนี่คือจอมแม่นการเล่นเกมรับเขาก็ขึ้นชื่อสเตฟเฟนเคอรีเราเห็นผลงานในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับเขาจบในอันดับ 3 นะครับได้รับการโหวตเป็น MVP ในส่วนของเดรมอนกรีนก็อันดับ 3 เช่นเดียวกันครับในการโหวตเป็นผู้เล่นเกมรับยอดเยี่ยมแห่งปี นี่ถือว่าเป็นสุดยอด Big 3 อีกชุดหนึ่งนะครับในตำนานของวงการบาส NBA รออีกแค่นิดเดียวครับรอดูผลงานของเคลย์ทอมสันนี่แหละครับว่าจะออกมาเป็นยังไงที่เหลือพวกเราก็จะรู้คำตอบกันเองครับ
เห็นด้วยกับแอดมินเอเลยค่ะสำหรับสเตฟานคอรีนะคะไม่ต้องห่วงเลยค่ะผลงานเขาเนี่ยสุดยอดอยู่แล้ว ถ้าหากว่าเคลย์ทอมสันเนี่ยไม่เจออาการบาดเจ็บเล่นงานนะคะ Big 3 ของ Golden State Warriors เนี่ยก็น่าจะกระโดดขึ้นมาเป็นอันดับ 2 ได้เลยค่ะ
ใช่
ทีนี้เราไปต่อที่อันดับ 3 ค่ะ นั่นก็คือ Big 3 ของเมือง LA ค่ะ นั่นก็คือ Big 3 ของ LA Lakers lebron James ค่ะแอนโทนีเดวิสค่ะแล้วก็รัสเซลเวสต์บรูค
ในฤดูกาลที่จบไปเนี่ยนะครับ LA Lakers เขามีปัญหาในการเล่นเกมบุกภาพรวมมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการยิง 3 คะแนนไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มเซตครึ่งสนามต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะในยามที่ทีมของพวกเขาไม่มี lebron james หรือว่าแอนโทนีเดวิสอยู่ในสนามหรือว่าขาดคนใดคนหนึ่งในสนามก็ตามครับการเล่นเกมบุกของพวกเขาเนี่ยจะกลายเป็นทีมธรรมดาธรรมดาทีมหนึ่งเลยครับจบฤดูกาลในการเล่นเกมบุกในภาพรวมของเขาอยู่ในอันดับที่ 24 นะครับช่วงปิดฤดูกาลเนี่ย LA Lakers มีการโละทีมใหม่หมดเลยครับมีการเสริมวงนอกเสริมตัวสำรองทัพสำรองรุ่นใหม่หน้าใหม่เอาเข้ามาใหม่หมดเลยครับและที่สำคัญครับเขาเพิ่มสตาร์คนที่ 3 ครับนั่นคือรัสเซลเวสต์บรูคในจุดนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าการเล่นของเขาทั้ง 3 คนนี้จะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆครับ pace ในการเล่นของ LA Lakers เนี่ยเร็วขึ้นแน่นอนโดยเฉพาะการเล่นเกมสวนกลับนะครับหรือจะเป็นเกม fast break ต่างๆไม่ว่าจะมาจาก lebron james เองหรือจะเป็นจากรัสเซลเวสต์บรูคเองก็ตามครับทั้ง 2 คนนี้เนี่ยมี sense การจ่ายบอลที่แบบสุดยอดมากๆนะครับเราเห็นหลายต่อหลายครั้งครับข้ามสนามมาเลยปุ้งให้แอนโทนีเดวิสเล่นได้ง่าย หรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับ จับทีเดียวเนี่ยถึงห่วงได้เลย นี่คือการส่งบอลแบบ touchdown ครับแบบ quarterback ของอเมริกันฟุตบอลอะไรแบบนั้นครับ และความทุ่มเทความตั้งใจการเล่นต่างๆของรัสเซลเวสต์บรูกทุกคนก็ทราบกันดี การเล่นของเขาเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเป็นรถยนต์เนี่ยก็เหมือนเหยียบอยู่ที่คันเร่งตลอดเลยครับแทบจะไม่อยากถอนคันเร่งออกมาเลย แต่สิ่งที่เชื่อว่าแฟนๆบาสอยากจะเห็นนะครับนั่นคือการ set play ครึ่งสนาม ว่าเขาทั้ง 3 คนนี้เนี่ยจะมีการ set play แบบไหนรัสเซลเวสต์บรูกจะออกมาหน้าไหน จะมีการทะลวงห่วง จะมีการโยนไปให้แอนโทนีเดวิสยัดห่วงมากน้อยแค่ไหนหรือจะให้ lebron james เป็นคนบัญชาเกมครับทั้งหมดทั้งปวงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่แฟนบาสทั้งโลกเนี่ยอยากจะได้เห็นการเล่นร่วมกันระหว่าง lebron james กับแอนโทนีเดวิสเนี่ยสุดยอดขนาดไหนแฟนบาสเห็นกันมาแล้วนะครับดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วงคู่นี้ครับรอดูการเติมเต็มของรัสเซลเวสต์บรูกว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน แต่ที่แน่ๆเชื่อว่ามันสมองในการเล่นของ lebron james ครับประกอบกับตัวของเขาแล้วก็รัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยมีการซ้อมร่วมกันแล้วนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปวิดีโอครับมีการซ้อมกันที่ลาสเวกัสครับมีการไปนั่งดูข้างสนาม เรียกว่ามาปรับทัศนคติมาปรับความเข้าใจกันมาพูดคุยกันให้สนิทกันมากขึ้น พอเข้าใจกันมากขึ้นครับเข้าสู่training camp ปรับตัวกันอีกนิดนึงครับเข้าสู่ฤดูกาลปกติเนี่ยเชื่อว่าทั้ง 3 คนนี้เนี่ยจะต้องปรับเข้าหากันได้ครับแล้วก็พร้อมทันช่วงเพลย์ออฟแน่นอน ดังนั้นน่ากลัวแน่นอนครับสำหรับ LA Lakers
และอีกจุดหนึ่งค่ะตูนอยากเห็นการวางแผนการเล่นของโค้ชแฟรงค์โวเคิลเนี่ยว่าจะสามารถสร้างสรรค์ play ออกมาได้ลงตัวมากแค่ไหนสำหรับ Big 3 ทั้ง 3 คน ในส่วนของ lebron james นะคะถึงแม้ว่าอายุเขาเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นก็ตามค่ะ แต่เราไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะเพราะเรารู้กันดีนะคะว่าเขาเนี่ยมีการดูแลร่างกายที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหน ถ้าเกิดทั้ง 3 คนเนี่ยลงตัวกันเมื่อไหร่เนี่ยตูนว่า LA Lakers เนี่ยโหดอย่างแน่นอน ทีนี้เราไปต่อกันที่อันดับ 2 เลยค่ะ ขอยกให้กับแชมป์ปีล่าสุดนั่นก็คือ Milwaukee Bucks ค่ะ Big 3 ของเขาเนี่ยยานิส อันเทโตคุมโบ คริส มิดเดิลตัน แล้วก็ดรู ฮอลิเดย์
ย้อนกลับไปตอนที่ Milwaukee Bucks ทำการเทรดเอริกเบรโซนะครับกับ Jrue Holiday ส่วนตัวแอดมินเนี่ยพูดตลอดเลยครับว่าการเทรดครั้งนี้เนี่ยการที่ได้ตัว Jrue Holiday เข้ามาร่วมทีม Milwaukee Bucks เนี่ยจะเป็นปัจจัยสำคัญเป็นกุญแจสำคัญที่จะทำให้เขาไปสู่แชมป์ได้ และสุดท้ายก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ การเข้ามาของ Jrue Holiday เนี่ยทำให้การเล่นทุกอย่างของ Milwaukee Bucks ลงตัวแล้วก็สมดุลมากขึ้น ยานิส อันเทโตคุมโปกับคริส มิดเดิลตันมีเกมที่ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ Jrue Holiday เข้ามาเนี่ยไม่ได้แย่งบทบาทอะไรเลยนะครับเขารู้หน้าที่ของเขาดีนั่นคือการใช้เกมรับเนี่ยแหละครับหลังจากที่เขาปรับตัวให้เข้ากับทีมได้ครับเข้าใจแผนการเล่นต่างๆของไมค์บูเดนโฮเซอร์ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างของ Milwaukee Bucks ไหลลื่นมากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงเพลย์ออฟแม้ว่าหลายต่อหลายเกม Jrue Holiday ยังมีการสะดุด แต่เขาก็ทำให้เกมของยานิสและก็คริสมิดเดิลตันเนี่ยสะดวกสบายง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับเราเห็นชัดเจนว่ายานิสเนี่ยคือเบอร์ 1 ของทีมคริสมิดเดิลตันเป็นเบอร์ 2 ของทีมโดยที่มี Jrue Holiday เนี่ยสอดแทรกมาเป็นเบอร์ 3 เบอร์ 2 แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส แต่ความพิเศษของ Big 3 ทั้ง 3 คนของ Milwaukee Bucks นั่นก็คือยานิสอันเทโตคุมโปผู้เป็นเบอร์ 1 ของทีมเนี่ยเขาพร้อมทุกเมื่อเลยนะครับที่จะให้คริสมิดเดิลตันเนี่ยคอยมาเป็นคนปิดเกมครับเป็นคนคอยยิงลูกสำคัญลูกทีเด็ดต่างๆเนี่ยเขาให้คริสมิดเดิลตันบรรเลงได้เลยนี่ถือว่าเป็นของหายากมากๆนะครับเพราะว่าผู้เล่นที่เป็นเบอร์ 1 ของทีมเป็นอันดับ 1 ของทีมเนี่ย ในยามที่จะต้องปิดเกมปิดกล่องแบบนี้เนี่ยยังไงก็ต้องเอาบอลไปไว้ที่เขาแต่ไม่ใช่ยานิสครับพญากวางคนนี้ใจกว้างครับเขาบอกว่าคริสมิดเดิลตันก็ได้จรูฮอลิเดย์หรือใครก็ตามครับที่ทำให้ทีมชนะได้เขาพร้อมสนับสนุน
ค่ะ
แต่เพื่อนๆก็ต้องดูนะครับว่าผลงานในภาพรวมทั้งหมดเนี่ยยานิสอันเดโตกุมโปก็คือผู้เล่นที่ดีที่สุดครับเห็นกันชัดเจนมากเลยใน
อืม
NBA Finals เขากดถึง 50 แต้มนะครับในเกมตัดสินเกมสุดท้ายเกมปิดซีรีส์เนี่ย50 แต้มไม่พอมี 5 บล็อกอีกโอ้โหกัดอีกเป็น 10 กว่า rebound เนี่ยนะครับไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนครับในประวัติศาสตร์ของ
อืมใช่ค่ะ
NBA Finals นี่คือความลงตัวนี่คือความสมดุลถ้าเกิดถามแม่มินว่าในบรรดา
อืม
Big 3 ทั้ง 3 คนนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยทีมไหนมีความสมดุลมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรุกการเล่นเกมรับวงในวงนอกทุกอย่างเนี่ยก็ขอยกให้กับ Big 3 ของ Milwaukee Bucks เนี่ยนะครับพวกเขายังคงน่ากลัวแล้วก็ต่อเนื่องมากๆนะครับยังอยู่กัน 3 คน
อืม
ครบๆเลยยานิสเนี่ยอายุ 26 ปีกำลังแข็งแกร่งและยังคงแข็งแกร่งได้อีกครับนี่คือความน่ากลัว พวกเราก็เลยขอยกให้เขาเป็นอันดับ2นะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับ
จริงของแอดมินเอค่ะ พวกเขาเลยดูลงตัวกันมากในฤดูกาลที่ผ่านมา
จริงครับ
แต่ทั้งหมดทั้งปวงค่ะ Big 3 อันดับหนึ่งในฤดูกาลที่จะถึงนี้อย่างไรอย่างไรเนี่ยก็ต้องยกให้ Big 3 ของ Brooklyn Nets ค่ะ นั่นก็คือ Kevin Durant Kyrie Irving แล้วก็ James Harden ค่ะ
เป็นอย่างที่แอดมินตูนพูดจริงๆนะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้ครับในปัจจุบันนี้เนี่ยไม่มี Big 3 ชุดไหนครับที่จะยอดเยี่ยมเท่ากับ Big 3 ของ Brooklyn Nets อีกแล้วพอพูดถึงยุคของ Big 3 เนี่ยย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยเราเห็นมากมายเลยนะครับพอพูดถึง
อืม
Big 3 ตั้งแต่ Magic Johnson Kareem Abdul-Jabbar James Worthy หรือจะเป็น Larry Bird นะครับ Robert Parish แล้วก็ Kevin McHale มายุคสมัยของไอเซโทมัสโจดูมาบิลแลมเบียแบบนี้ก็น่ากลัวมากๆครับหรือจะมาเป็นยุคของชิคาโกบูลส์ที่คว้า
อืม
3 แชมป์แรกนะครับมีไมเคิลจอร์แดนสกอตตี้พิพเพนแล้วก็ฮอเรสแกรนท์พอมาเป็น 3 แชมป์หลังครับก็ไมเคิลจอร์แดนสกอตตี้พิพเพนเดนิสรอดแมนแบบนี้เข้าสู่ยุคปี
อ่าฮะ
2000 ครับก็เต็มไปหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นอย่างทิมดันแคนมานูจิโนเบรีโทนี่พาร์เกอร์ lebron james เดเวนเวดคริสบอชแบบนี้ครับและที่ขาดไม่ได้ครับก็แน่นอนครับของ Golden State Warrior ตั้งแต่ที่มีสเตฟเฟนเคอร์รีเคลย์ทอมสันเดรมอนกรีนจนกลายมาเป็น
ค่ะ
Big 3 plus 1เนี่ยแหละครับ kevin durant สเตฟเฟนเคอร์รีเคลย์ทอมสันและก็เดรมอนกรีนแต่ทั้งหมดทั้งปวงครับจะ
อืม
Big 3 ชุดไหนก็ตามครับเรายังไม่เคยเห็น Big 3 ที่มีศักยภาพในการเล่นเกมบุกโหดร้ายน่ากลัวเท่ากับ
ค่ะ
Brooklyn Nets ชุดนี้เลยนะครับ Big 3 ของ Brooklyn Nets ชุดนี้เนี่ยประกอบไปด้วย kevin durant james harden และก็
อ่าฮะ
kyrie irving อย่างที่แอดมินตูนพูดเนี่ยคือพวกเขาทั้ง 3 คนเนี่ยนะครับสามารถทำแต้มได้ทุกมิติเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยิง
อืม
3 คะแนนการยิงระยะกลางการข้ามเข้าไปทำแต้มการข้ามเข้าไปเอาฟาวล์เก็บแต้มจากจุดโทษเรียกว่าหมดจดทุกอย่าง ในฤดูกาลที่จบไปนี้นะครับทั้ง 3 คนได้เล่นร่วมกันในฤดูกาลปกติเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้นนะครับแต่เป็น
อืม
8 เกมที่แบบโอ้โหน่ากลัวลงตัวเหลือเชื่อมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นของ james harden ร่วมกับ
ค่ะ
kyrie irving ก็ตาม ตัวของ kevin durant เนี่ยทุกคนทราบกันดีว่าเขาสามารถเล่นได้กับทุกคนในโลกใบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นสเตฟเฟนเคอร์รี kyrie irving หรือใครก็ตาม
อืม
การยิงการเล่นทุกอย่างมีประสิทธิภาพมากมาย แม้ว่าในฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลของพวกเขาจบลงโดยที่ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ทุกคนทราบกันดีว่า
อืม
เป็นเพราะว่ารองเท้าของ kevin durant เนี่ยแหละครับไปเหยียบเส้นนิดเดียวเอง
ค่ะ
ถ้าเกิดจังหวะนั้นเนี่ยไม่ได้มีการเหยียบเส้นแล้วก็กลายเป็นยิงลูก 3 คะแนนไปเนี่ยตอนนี้ดีไม่ดีเนี่ยพวกเขาอาจจะเป็นแชมป์ไปแล้วก็เป็นได้นะครับ พวกเราไม่รู้เลย kyrie irving บาดเจ็บไม่สามารถกลับมาทำการแข่งขันได้ james harden ลงสนามทั้งที่ไม่ 100%นะครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพวกเราเชื่อเหลือเกินครับว่าทั้ง james harden ทั้ง kyrie irving ทั้ง kevin durant เนี่ยเขาพร้อมแล้วก็กระหายต้องการจะคว้าแชมป์มากมายครับ james harden เนี่ยในช่วงต้นฤดูกาลที่ผ่านมาทุกคนทราบกันดีว่าเขาปล่อยตัวครับโอ้โหตัวนี้บวมเลยอวบอ้วนไปหมดเลยเพราะว่าเขาก็ไม่ต้องการอยู่กับฮิวสตันร็อกเก็ตไม่ยอมไปซ้อมไม่ยอมไปเก็บตัวร่วมกันด้วยเลย มันก็เลยอาจจะส่งผลได้นะครับในฤดูกาลที่ดำเนินต่อไปเรื่อยๆการเล่นมันก็หนักมากขึ้นเรื่อยๆพอสภาพร่างกายไม่พร้อมพอถึงจุดหนึ่งอาการบาดเจ็บมันก็เลยเล่นงานครับนี่อาจจะเป็นเวรกรรมของ james harden ก็เป็นไปได้ ดังนั้นในฤดูกาลนี้ครับเชื่อว่าเราจะต้องได้เห็นฟอร์มการเล่นที่ดุเดือดตั้งแต่ต้นฤดูกาลเลยครับหลายต่อหลายคนนี่บอกนะครับว่าการเล่นเกมรับของบรุกลิน nets นี่แหละเป็นปัญหาพวกเขาไม่น่าจะสามารถคว้าแชมป์ได้เพราะว่าการเล่นเกมรับที่แย่เหลือเกิน
ค่ะ
แต่เพื่อนๆลองดูนะครับพอเข้าสู่เพลย์ออฟเนี่ยเชื่อว่าหลายต่อหลายคนเปลี่ยนความคิดแล้วครับในยามที่เขาต้องการเล่นเกมรับเนี่ยพวกเขาก็ทำได้ค่อนข้างโอเคมากๆนะครับอาจจะไม่ได้ดีเลิศประเสริฐศรีอะไรขนาดนั้น แต่ก็ถือว่ายังทำได้ในจุดที่ควรจะต้องทำได้ครับและต่อให้เขาเสียแต้มเป็น100แต้มขึ้นไปเนี่ยนะครับแต่พวกเขามีเกมบุกที่แบบโอ้โหกด 120 กด 130 สบายๆแบบนี้ครับต่อให้เสียสัก 110เนี่ยก็ยังคงชนะได้อยู่ดีครับนี่คือปัญหาของทุกทีมเลยที่จะต้องเจอกับการเล่นเกมบุกที่แบบร้ายกาจเหลือเชื่อมากๆเท่านั้นยังไม่พอนะครับเพื่อนๆลองมองดูภาพรวมทั้งหมดของทีมพวกเขาเพื่อนร่วมทีมทุกคนเนี่ยเขารู้ดีนะครับว่าการที่ต้องมาเล่นร่วมกับ kevin durant kyrie irving แล้วก็
ค่ะ
james harden แบบนี้เนี่ยโอกาสในการยิงโอกาสในการทำแต้มของพวกเขาเนี่ยมันน้อยนิดมากๆครับเพราะว่าเกมเนี่ยยังไงก็ต้องไปแบกให้ 3 คนนี้ 3 คนนี้เนี่ยกดระดับ 70 80 90% ของแต้มทีมเลยก็เป็นไปได้ครับดังนั้นครับในยามที่พวกเขาทุกคนเนี่ยมีโอกาสจับบอลทำแต้มหรือว่าทั้ง 3 คนเนี่ยส่งให้เขาทำแต้มเนี่ยเขาจะต้องทำให้ได้นี่คือสิ่งที่อยู่ข้างในใจของพวกเขาทุกคน ดังนั้นมันก็เลยทำให้ค่าความมีประสิทธิภาพในการเล่นของทีมเนี่ยน่าจะดีขึ้นไปด้วย เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ต้องพร้อมจริงๆนะครับพร้อมที่จะทำแต้มคือมีโอกาสปุ๊บจะต้องทำให้ได้ นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆร่วมทีมทั้งหมดของทั้ง 3 คนนี้เนี่ยเขาคิด ดังนั้นครับในฤดูกาลที่จะถึงนี้เนี่ยพอพูดถึง Big 3 ยังไงยังไงก็ต้องยกให้กับ Big 3 ชุดนี้ของ Brooklyn Nets ครับน่ากลัวเหลือเกิน
ไม่ต้องสงสัยในความโหดเลยนะคะตอนแรกค่ะแฟนๆบาสเนี่ยก็แอบกัดนะคะ
โหดมาก
ว่าโอ้โหมารวมกันแบบนี้มีลูกบาสลูกเดียวเนี่ยสงสัยคงจะต้องแย่งกันแน่เลยค่ะ แต่ในท้ายที่สุดเนี่ยก็เล่นลงตัวกันอย่างไม่น่าเชื่อ น่าเสียดายนะคะเนี่ยว่าโจแฮร์ริสเนี่ยในช่วงเพลย์ออฟ3คะแนนของเขาไม่ทำงาน ถ้าทำงานเนี่ยโอ้โหบรุกลิน nets จะยิ่งโหดกว่านี้อีกค่ะ
จริง
ในส่วนของ Big 3 เนี่ยยังมีอีกเยอะนะคะ อาจจะไม่ได้ติด top 5 ของพวกเราค่ะ แต่ก็โหดเช่นกันค่ะ อย่างโดนวานมิเชลลูดี้โกแบร์แล้วก็ไมค์คอลลี่ของยูทาห์แจ๊สค่ะ หรือว่าจะเป็นคริสพอลเดวินบุ๊กเกอร์แล้วก็ดิอังเดรเอตันนะคะ รองแชมป์ปีล่าสุดค่ะเทรยังจอห์นคอลลินค่ะ แล้วก็คลินคาเปล่าโอ้โห นี่ก็โหดเหมือนกัน รวมไปถึงลูกาดอนชิกคริสตาปอซิงกิส แล้วก็ทิมฮาร์ดเวย์จูเนียร์ของดัลลัสแมวริกนี่ก็น่าลุ้นค่ะ ไหนจะเจสันเททัมเจเรนบราวน์ค่ะ มาคัสสมาร์ทของบอสตันเซลติกส์สมาร์ทเนี่ยก็เพิ่งต่อสัญญากับเซลติกส์นะคะ อยู่กันยาวๆไปค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะของ Portland Trail Blazers ค่ะเดเมียนลิลลาร์ดเดมไทม์ค่ะซีเจแมคคอลัมแล้วก็จูเซฟเนอร์กิช นี่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ และสุดท้ายค่ะ ห้ามลืมเด็ดขาดแซค ลาวีนค่ะ เดมาเดโรซัน นิโคลาวุสวิชค่ะ แถมยังมีลอนโซบอลนะคะ ที่คอยถือบอลค่ะคอยสร้าง play อีก อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น Big 3 plus 1 เลยค่ะสำหรับชิคาโกบูลส์ในฤดูกาลที่จะถึงนี้
อืม
โอ้โห น่าติดตามเป็นอย่างมากค่ะ และนี่ค่ะก็คือ Top 5 Big 3 ของพวกเรา 23 Mania แล้วเพื่อนๆล่ะคะ ใครคืออันดับ 1 Big 3 ของเพื่อนๆ คอมเมนต์มาคุยกับพวกเรานะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่าง ท้ายสุดนี้ค่ะ ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆ แบบนี้นะคะ Subscribe ที่โลโก้ 23 Mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือ DNA ของพวกเรา 23 Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ